Revo สองจุดเจ็ด VVTi นะครับ ตอนนี้เป็นสี่คูณสี่ด้วย สี่คูณสี่นี่ รถหายากแห่งปี เป็นรถแคปหายาก ถ้าใครอยากได้ คันนี้ก็ขายล้านหนึ่งมั้งใช่ไหมพี่ ขาย
ร้านก็ไม่ขาย
ขายร้านก็มีขายเป็นไงล่ะ เพราะว่าหาไม่ได้ของแจกพี่
อืมเอาเลยครับอ่า
อ่า ตัวนี้ล้านหนึ่งก็ไม่ขายครับ เพราะว่ามันเป็นเป็นรถทางใจเนาะสามารถที่โอ้พี่เอาโหมด F เลยเหรอ พี่จะ
ไม่รู้ผมไม่ได้กดเลย
นี่มันกลายเป็นโหมด F เอาเอาโหมดศูนย์ก่อนอ่า on ก็คือจะมีจุดนี้ อันนี้เพิ่มไฟตรงนี้
อ๋อ
ที่เราไม่เพิ่มที่หน้าปัดเพราะว่าไมค์เขามันมีอายุเนาะอ่าในนี้ก็
ผมว่าเหมาะ
เดี๋ยวเราไป test กัน
อืม
อ่าโอเคครับผม แล้วเทียบกับ อี ที ยู พี่อะ
ไม่ได้เรื่องนั่นก้าวนี้กับก้าวนี้คนละก้าวเลยอ่ะ
อันไหนดีกว่า
อันนี้ดีกว่า
<laughs> นี่อยู่อยู่อยู่
คนละเรื่อง คนละเรื่อง
อ่าสเกลมันจริงๆคือ ก็ไม่ได้ว่าเขาของเขาไม่ดีหมายความว่าสเกลเขาไม่ได้ทำแบบ Fortuner เนาะของเรามันทำโดยเฉพาะอ่า
อ่าไอ้นี่มันเหมือนว่าว่า
มันเจาะจงเลยอ่ะ
อ่าเจาะจง
เจาะจงเลยแล้วนั่นของเขามันรุ่นใครรุ่นมัน
โอ้มัน เราไม่ได้ขับเร็วจริงแต่เราต้องการมันแซงและผ่าน
อ่า
แต่ kick down เป็น kick down อย่างเงี้ย
อืม
ผมก็ไปโทษไอ้ คนทำ remap remap ไงวะ ที่ไหนได้ไม่ใช่เลยเพราะอย่างเงี้ยไม่ใช่ละ
<laughs> อ่า
เนี่ยขึ้นเลยสามเท้าเนี่ย
อ่า คือของผมอ่ะ โปรแกรมที่จูนไว้อ่ะมันจะจูนไว้ให้หมดตอน สี่พัน รอบ ห้าพัน รอบ
อ๋อ
มันมันจะไปดึงตอนต้นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นรอบรถมันลอยไปแล้วไม่จำเป็นต้องใช้คันเร่งแล้วไง
อ๋อ
ผมก็จะปล่อยเลยไงมันก็เลยนุ่มนวล
เอออันนี้มันไม่กระชากเลยอะ
อ่าอ่า
เอาผมติดคันนั้นแบบโอ้โหอยากเลยผมบอกยังไงก็มาติด
<laughs>
คุ้ม
อ่าเดี๋ยวทีนี้ลองลอง cruise ก็ได้ครับพี่
ตอนนี้เลยเหรอ
อ่า
อ๋อต้องดูตรงนี้ใช่ไหมผมมองไม่เห็นเดี๋ยวต้องเหลๆหน่อยต้องไปหัดหัดมันหน่อย
อ่า
เออ
เดี๋ยวนะตอนนี้มันยังความเร็วมันต่ำ
ได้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 
อ่าได้อยู่
ขับจนคล่องแล้วล่ะ เร่งกันเร่งนี่ก็
อ่า
ง่าย ชอบตอนที่มันเหมือนไอ้ขอตอนที่ว่าเหยียบไปปุ๊บพอปล่อยปุ๊บมันก็จับกลับมาใหม่
ครับ ครับ
เออเนี่ยดี
เอ๊ะแต่รถคันนี้มันนุ่มเนาะ
แปลงแหนบอีกนิดนึงแหนบอ่าเนี่ยจะได้
อ๋อ
feel แบบขับสบายกว่านี้เยอะเพราะเราไม่ได้ไม่ได้
โอ้โหนี่ ไม่แล้วถ้าเกิดต้องบรรทุกอ่ะนี่มันก็นิ่มแล้วนะใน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 รถแคปด้วยกันเนี่ย
ใช่ใช่ ใช่มันบอกนิ่มแล้ว
ผมว่าคันนี้นิ่มแล้วนะ
เรารู้สึกว่าอยากอยาก <chuckles>
ถ้า อื
คือผมชอบไปเทียบกับ
ม
Fortuner บอกเทียบกันไม่ได้นะมันแหนบมันมันโช้ค
โอ้มันมันมันไม่เหมือนกันนะแล้วอย่างสไตล์รถนี่เป็นรถแคปเนี่ยมันนิ่มเท่ากับรถ เอ่อจะไปใกล้ๆตัวมิตซูที่เป็นแคปตัวใหม่ล่าสุด
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอ
อ่าใกล้ๆกันเลยความรู้สึกผมนะเพราะว่าตัวนั้นก็นิ่มผมว่ามิตซูมันเป็นรถที่นิ่มที่สุดในตลาดละ
อ๋อ ใช่ผมว่าใช่ใช่
อ่านิ่มที่สุดในตลาดละแต่ว่าความแข็งความแกร่งของช่วงล่างเนี่ยผมให้
เออสู้ไม่ได้
ผมยังให้โตโยต้าอยู่นะ ให้ให้โตโยต้าอยู่
ต้ามันทน
ตอนนี้ล็อกความเร็วของที่นะครับอยู่ที่เท่าไหร่ ประมาณสักแปดสิบมาขึ้นขึ้นเนินขึ้นเนิน พอรถมันหนักเนี่ยเนี่ยฮะรถมันหนักมันจะมันจะค่อยๆขึ้นนะใช่ไหม
เออมัน
ถ้าไม่พอเนี่ยสามารถเติมก้านขึ้นมาได้
อ่า
อ่า อ๋อไม่ใช่มันไม่ใช่ไม่ขึ้นนะนี่รถหนักนะมันขึ้นแต่มันค่อยๆขึ้น ถ้าไม่ทันใจก็ดันขึ้นไป
มัน smooth แล้วล่ะ
อืม โอ้พี่ระวังมอไซค์นะ ดูดูท่ามันเป๋ๆนะ
อ๋อเบียดมาเมื่อกี้มันแซงไปแล้ว
<laughs> เหยียบเหยียบนะ <laughs> แบนเลยนะ อันนี้คันนี้เทียบเท่าบิ๊กฟูดเลยนะ
อ่าใกล้เคียง
<laughs> ยกยกกี่นิ้ว
ยกนิ้ว
นิ้วหนึ่ง
แต่นิ้วมันจะมาได้สองไง
อ่านิ้วหนึ่งได้สองกำลังสวย
เออได้สอง สวย มากกว่านี้ขึ้นไม่ได้
อืม มันโฟด้วยไงลุยป่าสบายผมอยากหาสักคัน
โอ้ จริงมันหาน้อยเลยนะ
มันหาไม่ได้ หาไม่ได้
แคปนี่มันหายากมากแล้ว
หาไม่ได้
ไอเนี้ยไปไปได้มาจอดเฉยๆที่บ้าน
อ๋อได้เครื่องดีด้วยนะ
อ่าจอดในร่มด้วยว่า
อ่า อันนี้คือสัญลักษณ์โค้ดที่เราเติมขึ้นมา <laughs> เพราะเราไม่อยากจะ modify เรือนไมล์ จริงๆถามว่าใส่ถ้าลูกค้า approve มันก็ใส่ที่เรือนไมล์ได้แต่ว่าไมล์ถ้าเป็น รถเกินสิบปีเนี่ยครับพวกเข็มพวกอะไรมันกรอบหมดแล้วเวลารื้อมามันก็น่าจะทำลายเข็มเนาะ ผมก็ไม่ให้อยากจะแตะมัน อ่า ก็เนี่ยล็อกความเร็วได้ตลอดพอดีพี่ก็ใช้เก่งมาสมควรนะก็ติดกับเราไปคันหนึ่งแล้วแล้วก็อันนี้เอามาติดอีกคันหนึ่งเป็น สองจุดเจ็ด VVTi ตัวนี้เป็น โฟร์ wheel ด้วยนะครับ คันนี้เป็นรถหายาก ในตลาดก็ ถ้าจะปล่อยก็ปล่อยกันแพงอะเพราะว่ารถมันเครื่องมันทนมาก แล้วก็ซ่อมง่ายด้วย ติดแก๊สก็ได้ นี่ก็สัญญาณอันนี้ล็อก cruise นิ่งๆอยู่สักพักแล้วนะครับก็รู้สึกว่าสัญญาณ speed คันนี้ก็ค่อนข้างดีนะครับว่าเป็นรถที่ค่อนข้างสด สัญญาณดีมากก็มันก็จะล็อกนิ่งๆของมันได้นี่ขาพี่ก็ไม่ได้เหยียบเลย
อ๋อ ปล่อยขับมือ
เนียนๆเลยนิ่งๆเลยนะครับเป็น สองจุดเจ็ด VVTi ติดได้นะครับตัวนี้ รถยิ่งหนักก็ยิ่งนิ่งด้วย เพราะว่าตัวสัญญาณ speed เนี่ยมันก็จะไม่ค่อยแกว่งตามถนนมากนะครับ แต่คันนี้เป็นรถ cab ที่ในความรู้สึกส่วนตัวว่ามันนิ่มกว่ารถ cab ทั่วไปนะครับ ปกติรถ cab มันจะดีดกว่านี้เยอะ แต่คันนี้นิ่มนิ่งพอสมควรนะ ในระดับของรถ cab ผมว่ามันแทบ ตูดมันมันแทบไม่ดีดเลยนะแต่ว่าเปลี่ยนโช้คเหมือนกันใช่ไหมพี่
ชอบเส้นมาแต่ว่ายังไม่ถูกใจ
อ๋อนี่นี่นี่ยังไม่ถูกเลย
ยัง
โอ้โห อันนี้เหมือนนี้นี่เก่งแล้วพี่
อ๋อ
โอเคจะอยู่ตรงนี้กันนะครับ
ให้เรา ที่เราขับไป เหมือนผมชอบไปบริจาคไง
อ๋อก็ต้องการนุ่มหน่อยบางที
เราอยากได้นิ่มๆกันอ่านุ่มหน่อย
ทางโคลนทางหลุมเนาะ
เออ เราไม่เอาแบบโอ้โหขนาดไปลุยเลนมันไม่ขนาดนั้น
อ่ามันประหยัดมันประหยัดน้ำมันขึ้นใช่ไหมพี่
เออไม่คิดไม่คิดประหยัดแก๊ส เออประหยัดประหยัดเลยอะดูไมค์ผมเต็มตลอดไม่เคยลงมาเลยอะเต็มแต่แก๊สหมดเลยอะ
อ๋อ เออพอใช้แล้วใช้คูณแล้วก็ประหยัดขึ้น
อืมแล้วแก๊สน้ำมันผมไม่เคยเติมโซฮอล์นะผมไปนู่นเลยเก้าเจ็ดเลย
อ๋อ อ๋อใช้เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ดเลยสี่สิบกว่าบาทเราไม่ได้เติมอ่ะ
โห อ๋อ
เราซีเรียสอะไรอ่ะ
อ๋อใช่ใช่ใช่เพราะว่าเราใช้แก๊ส
เราไม่มี แล้วไม่มีกลิ่นน้ำมันเลยอ่ะ
แล้วก็ใช้น้ำมันที่ดีที่สุดเพื่อที่ว่าเราจะได้ถนอมเครื่องยนต์เราให้มันกินอาหารอร่อย
บาย ใช่ ใช่ อ่า
อ่า
ผมว่ามันน่าจะคิดอย่างนี้นะเพราะว่าเราเราแก๊สอยู่แล้ว
อ่า ถ้าเราเลาะรอบที่เหมาะสมความเร็วที่เหมาะสมมันก็ประหยัดมากขึ้นเพราะ cruise มันนิ่งกว่าเท้าเราอยู่แล้ว
ประหยัด ใช่ใช่ประหยัดมากประหยัดมากผมขับติดเขมรขึ้นทางด่วนเขมรแบบโหสบายเลยอ่ะ
อ่า พี่ไปถึงเขมรเลยเนี่ย
ใช่เข้าไปเสียนุวิวอ่ะที่บอกไปจริงไม่จริงโอ้โหขึ้นทางด่วนเรียบร้อยแล้ว
อ๋อนี่ cruise ผมนี่ใช้มาเป็นพันโลแล้วนะเนี่ยนี่
เกินเกิน
เกินพันโลเหรอพี่โอ้โหเนี่ยทดสอบทดสอบจากลูกค้าเอง
ใต้ขึ้นเหนือ ไอ้ตอนออกไปมาตก
แล้วพี่ก็ขับมือเดียวด้วยใช่ไหม
มือเดียว
มือเดียวด้วยครับ
มือเดียวมือเดียว
ใช้ cruise ด้วย อ่า
ทางภูเขาผมยังใช้คูดเลยอ่ะ
เท้าคู่ขาใช้ cruise เลย คือคือคืออันนี้อันนี้สัง บอกไว้ก่อนว่าเขาชำนาญแล้วนะฮะถึงใช้อย่างนี้ได้ถ้าคนไม่ชำนาญต้องฝึกฝนนิดนึงเพราะว่า cruise มันก็อาจจะต้องมีจังหวะที่ต้องล็อกกับ unlock นะครับต้องต้องต้องมีความชำนาญแล้วถึงจะได้ทุกเส้นทางนะครับ
ผมขับไม่ได้ใช้เท้าเลยอ่ะ
<laughs>
ปับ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 
โอเคครับ